รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น ที่ปรึกษาสพทลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม การประกวดนักร้องนักเรียนโครงการเพชรสุพรรณเขตสามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม กิจกรรมสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสอง บ้านเกาะเต่าจังหวัดตรังสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง สีสันพรสตลาดนัดอาชีพของโรงเรียนพระราชประสงค์บ้านทรายขาวจังหวัดปัตตานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสาม และในช่วงของครูดีศรีตทสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูณริษาประจวบวันคุณครูโรงเรียนมัธยมวัดดอนตูมจังหวัดกาญจนบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปดกับตอนที่มีชื่อว่าครูผู้สร้าง ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป